สวัสดีมิตรรักแฟนนารูโตะทุกท่านนะครับผมวันนี้นะมาในเกมแนวใหม่อีกแล้วนะก็เป็นเกมแนว turn-based แล้วนะแต่ว่าเป็นแนวอนิเมะอันใหม่นะก็คือเป็นทางด้านของนารูโตะนะเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นเกมแนวอื่นหรอกแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นอนิเมะ turn-based อ่ะซะส่วนมากต้องบอกอย่างนี้อนิเมะ turn-based ก็วันนี้มาเป็นทางด้านของนารูโตะนะไม่แน่ใจนะว่ามันเปิดมานานแล้วหรือยังนะแต่ว่าเนี่ยเซิร์ฟที่สามสิบเอ็ดนะซึ่งเซิร์ฟสามสิบเอ็ดเนี่ยมันก็น่าจะยังไม่เปิดนานหรอกเนาะเออแล้วก็วันนี้เห็นก็เลยเอามาออลองรีวิวดูว่าจะเป็นยังไงนะก็ตอนนี้เพิ่งจะกดเข้าเกมมาก็ยังไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองเล่นไปเรื่อยแล้วกันแล้วก็ผมเห็นในกระเป๋าเนี่ยมันจะมีไอ้พวกเนี้ยเหมือนมันจะแจกสุ่มเพชรนะมันจะเป็นแบบอย่างเนี้ยสุ่มเอ่ออันนี้ไม่อันนี้น่าจะได้สองกับอะไรหกพันแปดสักอย่างไม่แน่ใจนะ เนี่ยต้องน่าจะต้องเลเวลแปดเดี๋ยวค่อยดูอีกทีเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะแล้วก็ตัวละครคร่าวๆเกมเนี่ยจากที่ผมดูในตู้สุ่มเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างนี้ประมาณนี้อยู่ ซึ่งตัวละครมันอาจจะยังแบบไม่ได้เยอะเพราะว่ามันเพิ่งจะเปิดใหม่นะนี่นี่มีประมาณนี้อ่ะโอเคมาก็เดี๋ยวไปสอนวิธีดาวน์โหลดก่อนนะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยแทบทุกคลิปของเกมจีน x7game เนี่ยผมสอนวิธีดาวน์โหลดวิธีอะไรทุกอย่างหมดเสร็จสับนะแต่ว่าก็มีคนถามมาทุกคลิปนะว่าแบบโหลดยังไงสมัครยังไงนะเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันละกันนะว่าเป็นยังไงนะโอเคไปอ่ะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลด x7game นะเวลากดเข้ามาในลิงก์ด้านล่างเสร็จปุ๊บเราสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS หรือ Android นะหลังจากทำการกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ค่อยพิมพ์ชื่อเกมอันนี้ Rikudou Naruto ใน x7game ได้เลยหรือว่าชื่อภาษาจีนก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมทิ้งชื่อทิ้งอะไรไว้ให้ใต้คลิปนั่นเองนะโอเคอ่าหลังจากนั้นกดเข้ามาใน x7game เสร็จแล้วก็กด อ่าเขาเรียกว่าพิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยมันชื่อว่า Rikudou Naruto นะก็คือมันสามารถพิมพ์ได้สามอย่างมีชื่อ Rikudo แล้วก็มีชื่อภาษาจีนแล้วก็สามารถใส่เป็นตัวเลขได้นั่นเองนะอ่ะไปกดเข้าไปปุ๊บนี่ก็จะเจอเกมอ่า Rikudou Naruto กดเข้าไปแล้วก็กด ดาวน์โหลดได้เลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะเวลาเรากดเข้าเกมมาเนี่ยมันก็จะมีให้ใส่พวกล็อกอินอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็กดเข้ามาหน้านี้เสร็จใช่ไหมล็อกอิน x7game แล้วเรากดล็อกอินอีเมลอ่ะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ใส่อีเมลของเราพอใส่อีเมลเสร็จปุ๊บเรากด get code อ่ะรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลของเราเพราะฉะนั้นแล้วก็เอารหัสหกตัวเนี่ยมาใส่ในโค้ด input อันนี้แล้วก็กด login now ได้เลยโอเคนั่นแหละประมาณนั้นสำหรับทางด้านของวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครนะน่าจะพอเข้าใจกันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะจริงง่ายมากเพราะของ x7game เนี่ยมันใช้แค่อีเมลอย่างเดียวมันไม่ต้องแบบหาบัตรประชาชนจีนอะไรของจีนเหมือนกับเซิร์ฟจีนหลักประมาณนี้อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มด้วยการเอ่อเดี๋ยวสุ่มฟรีไปก่อน ปั๊บ ได้อะไร ได้อาจารย์อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการ <laughs> ทำการทำการอัพตัวละครก่อนอ่ะใส่ตัวละครฟรีไปก่อนหนึ่งตัวเอ่อเกมเนี้ยมันจะมีตัวละครหลักอ่ะอย่างเนี้ยตัวละครเนี้ยคือตัวละครหลักของผมนะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะตัวหรอกแต่ว่าเขาทำมาให้มันเป็นตัวละครหลักของเราอ่ะ แล้วก็ทีมเราเนี่ยสามารถใส่ได้อีกห้าตัวแต่ว่าตอนนี้ได้แค่นี้อยู่เดี๋ยวปลดตามเลเวลเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปปั๊มเวลก่อน น่าจะต้องรีบเวลหน่อยจะได้ปลดฟังก์ชันอื่นด้วยโอเคไปลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะผมว่าแอนิเมชันต่อสู้ก็ถือว่าโอเคมันเป็นการ turn-based นะเนี่ยตีสลับกันเรื่อยๆนี่ แล้วก็เก็บเกจเขาเรียกอะไรเก็บจักระเรื่อยๆเพื่อเป็นการใช้ ulti นะ อันนี้ตัวละครเราดาวน้อยๆเดี๋ยวผมขอเร่ง speed หน่อยนะ เอ่อไปฝั่งนี้ อ่ะโอเคมากด skill อ๋อเป็น skill ประสานโอเค อ่ะไปต่อเอาจริงกดคูณเอ่อคูณสิบอะ บางทีมันจะมี bug นิดหน่อยนะแบบว่าแอนิเมชันไม่ขยับนะเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำเนี่ยเอาจริงอะ กดคูณสักห้าเนี่ยค่อนข้างโอเค มันแล้วแต่กรณีนะบางทีมันก็ ไปปกติอ่านี่เป็น combo โอของลีกับไกโอเค เฮ้ยถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แบบดีอยู่นะ โอเคไปต่อไปต่อก่อน มากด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  skip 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 รัวๆเราสาย skip อยู่แล้ว ขนาดเป็นภาษาอังกฤษยังอ่านแทบไม่ออกอันนี้เป็นภาษาจีนจะหวังเลยนะ <laughs> อ่าโอเคกดไปก่อน ปั๊บก็ให้แล้วก็ อ๋อโอเคได้รางวัลด่านแล้วก็ให้กดออก กดจัดทีมใส่ตัวละครเพิ่ม ชิกามารุโอเคจัดไปแล้วก็อ่าอันนี้ออกอัพเวลโอเค อ่ากดรับไปเสร็จกดออกไปคืนกดออกไปคืนแล้วก็ตะลุยด่านต่อโอเคเดี๋ยวผมขอดู เอาจริงอืมกดดูไม่ได้อีก อ่ะเดี๋ยวตีไปก่อนตีไปก่อนแล้วกัน โอเคมา ภาพเข้าให้ผมว่าพวกซาบิโตะเดี๋ยวมาแน่นอนเลยนะอ๋อเกมนี้เป็นแบบยืนได้หกตัวหน้าสามหลังสามโอเค จะได้พอรู้ตำแหน่งหน่อยอ่ะ skill ประสาน อ๋อนี่เป็น skill heal อ่านี่เป็นประสาน heal เอ๊ะแต่ว่าชิกามารุเนี่ยใช้ประสาน heal ไม่น่าเชื่อ โอเคอ่ะผ่านด่านไปได้ของรางวัลได้อะไรเรียบร้อย มา กดรับของรางวัลระหว่างด่านโอเค อันนี้ก็เป็นสอน basic นะ basic เพราะผมเพิ่งกดโหลดมาเลยนะนี้สดๆเลย โอเคกดตีไปก่อน อัพออนนี่อัพตัวหลักเอาจริงแทบทุกเกมที่มีตัวหลักนี่นะผมว่าอัพตัวหลักไปอ่ะมันค่อนข้างดีกว่านะมันมีประโยชน์มาก มันผ่านด่านง่ายเอาจริงตัวหลักมันเก่งอยู่ ถ้าแบบว่าไม่ใช่ตัวละคร เอ่อตัวละครในทีมเราแบบเป็นตัวโกงๆประจำ patch หรือว่าตัว meta อะไรอย่างนั้นอะตัวละครหลักเราจะค่อนข้างมีประโยชน์อยู่นะ เนี่ยอย่างเนี้ยตัวละครหลักตีทีเดียวตายนะตัวอื่นก็ต้องแบบตีคนละสองที่หนึ่งถึงจะตายโอเค ulti โอ้ ulti หมูด้วยสวย มา โอเค ต้องไปด่านต่อ เดี๋ยวผมขอดูตำแหน่งตัวละครก่อนนะ เอ่อ ตัวละครเดี๋ยวขอกดแปลภาษาก่อน translate screen แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทย ต้องกดดาวน์โหลดก่อน โอเค อ่า แล้วก็เลือกภาษาไทย กดสกรีนนะ กดสกรีนแล้วเลือกไทย โอเค นี่ มันจะมีให้กด โอเค next ถัดไป อ่ะ เอานี่ข้างบนดีกว่า อันนี้ โอเค มา กดแปลก่อน เอ่อ ขอบ skill skill อ๋อ นี่เป็นการป้องกัน ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครมันเป็นสายอะไรเดี๋ยวนะ เอ่อ ส่ง อันนี้เป็นชื่อ อ๋อ มันไม่มีตำแหน่งบอกแฮะ หรือมีแต่ว่าเราดูไม่นี่ อันนี้น่าจะเป็น sup นะ สีเขียวเนี่ย sup sup ชิกามารุเนี่ยน่าจะเป็น damage นะ ตัวหลักเราน่าจะเป็นสายมาตรฐานนะ ไม่ได้มีสายอะ เพราะอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ นะขอแปลก่อน หรือว่าเราต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ผมว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษน่าจะพออ่านได้อยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน สักครู่ สักครู่ เซน เอ่อ put back row อ๋อ อันนี้เป็นคนอยู่แถวหลังใช่ไหม อันนี้ เซน อันนี้มันก็มีแต่เซน เซน คืออะไรวะ อ่านแล้วบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ วิน อ๋อ นี่เป็นธาตุนะ เป็นธาตุลม ธาตุลม อันนี้น่าจะเป็นธาตุไฟปะ อ๋อ เป็นไฟ แปลว่าเกมนี้น่าจะมีชนะธาตุปกตินะ อย่างอันเนี้ย ฮินาตะเป็นลม อันนี้ก็เป็นลม อันนี้เป็นธาตุไฟนะ น่าจะมีแพ้ธาตุชนะธาตุปกติ แต่ว่าตอนนี้ผมยังกดหาไม่ได้ว่ามันหายังไงนะ โอเค ช่างมันไปก่อน มาเดี๋ยวเราไปตะลุยด่านกันก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง โอเคมา เดี๋ยวเอาตะลุยด่านให้ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชาดูว่าเป็นยังไงนะ โอเค ตี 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 อันนี้มีกดคูณสอง โอเค เรากดคูณสิบ เอ่อ คูณสิบ เดี๋ยวนะ speed อ่ะ เรากดคูณสิบ ของ x7game แล้วก็เรามากดคูณสองของในเกมอีก เออ เพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะไวแบบไวมากนะ แป๊บเดียว นี่ ตีไป ตีไป เดี๋ยวน่าจะต้องไปอัพตัวเพิ่มนะ มา ประสาน โอ้ เริ่มประสานไม่ตายแล้วฮะ แล้วทีม ทีมเราตายไปด้วยหนึ่ง มีดาวปะ โอเค ดาว แปลว่าตัวละครห้ามตายนะ ถึงจะได้ดาวเต็ม เดี๋ยวต้องเอาใหม่ก่อน ต้องไปจัดทีม เอ่อ อันนี้เป็นแพ็คเติม โอเค เอ้ย นี่ไง โอ้ อันนี้ระดับอะไรไม่แน่ใจนะ มันไม่มีระดับเขียนนะ แต่ผมว่าสีแดงเนี่ยน่าจะระดับสูงสุดใช่ไหม แล้วก็สีทองเนี่ยรองลงมาเนาะ อ่ะ เอ๊ะ หรือสีทองสูงสุดวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ผมว่าสีแดง สีทอง ถ้าดูจากราคาแพ็คแล้วผมว่าสีแดงเนี่ยน่าจะต่ำกว่าสีทอง สีทองเนี่ยน่าจะระดับสูงสุด แล้วก็สีแดงรองลงมานะ แล้วก็เป็นรองลงมาอีกทีนึงอะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาขอดูนี่ เอ่อ แปลภาษาคงไม่ต้องใช้แล้วเนาะ เราไม่ได้แปลเยอะขนาดนั้น อ่ะ นี่กด มา อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ เรา เรา วี พี ศูนย์ดีกว่า แล้วก็อันนี้ ล็อกอิน โอเค เฮ้ย ได้ชุด มี skin ตัวหลักด้วยนี่ skin โฮคาเงะหลักนะ เฮ้ย เท่อยู่ เท่อยู่ โอเค มา เดี๋ยวเรา เมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมมีในกระเป๋าใช่ไหม อ๋อ นี่อัพตัวละคร มา อ๋อ นี่ไม่ใช่ในกระเป๋านี่หว่า กระเป๋ามันคือไหนวะ อ่า นี่ประสานท่าใหม่ โอเค แล้วก็นี่ช่างมัน อ่า กระเป๋า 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 อันนี้เวลสิบ อันนี้เวลแปด อ๋อ เราต้องเวลแปดกับเวลสิบก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ไอเทมตัวละครก่อนแล้วกัน เอ่อ อันนี้ อันนี้เกะกะจังเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ สักครู่ สักครู่ อ๋อ มันไม่ใช่ไอเทมนี่หว่า มันเป็นของที่ไปอัพตัวละคร อันนี้เป็นอัพเวล เอ่อ ตัวละครหลักเราน่าจะเวลตันอยู่ โอเค ฮะ ทำไมตัวละครหลักผมถึงเวลตันได้ เวลหก มันน่าจะต้องอัพอะไรก่อนสักอย่างนะ ถึงจะไปต่อได้นะ ตัวละครหลัก เอ่อ อันนี้เวลสิบ อ่ะ เดี๋ยวเอาสักเวลสิบแล้วกัน สิบ สิบเอ็ดไว้ โอเค มา เดี๋ยวเราไปปั๊มเวลก่อนดีกว่า ไปรีบตะลุยด่าน เอ่อ เอานี้ก่อน ให้มันได้สามดาว รีบตะลุยด่านก่อน อยากได้เวล เอ่อ ตีผ่านแล้วมีกด skip ปะ อันนี้น่าเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้ไม่แน่ใจ โอเค อันนี้ตีผ่านหมด สามดาว ไป ไปต่อ แอนิเมชันถือว่าโอเคนะ แอนิเมชันกับ โมเดลตัวละครถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ผมปรับภาพต่ำนะ มันเลยดูแบบไม่ค่อยเส้นอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โอ้ โดนตีบอสแฮะ ช่วยไม่ได้ เพราะว่าผมน่าจะต้องเอาตัวละครไว้ตรงกลางนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ตำแหน่งตัวละครอันนี้เนาะ ขึ้นมาไม่หยุดเลย ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เอ่อ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไรเพิ่ม อันนี้เป็นตัวระดับทองไว้ข้างหน้าได้อยู่ ส่วนตัวอื่นเอาไว้แบบนี้แล้วกัน ตัวหลักเราถึกสุดอะเอาไว้กลางน่าจะไม่มีปัญหา อันนี้น่าจะตีด่วนนะ อ๋อ ตีด่วนไม่นับดาวด้วย ต้องตีเอง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อน โอ้ เมื่อกี้น่าเป็น skill มันน่าจะมี skill ย่อยกับ ulti เหมือนกันเลยเนาะ อ่า โอเค ผ่านชนะ สามดาว รับของรางวัล ได้เศษที่หน้าตา โอเค แล้วก็อันนี้ได้อะไรไม่แน่ใจ ได้คัมภีร์ เราน่าจะเหลืออยู่ ตอนนี้เราน่าจะเวลสัก เจ็ดป่ะ น่าจะเวลสักเจ็ดนะ น่าจะอีกขาดอีกเวลหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเวลแปดก่อน เวลแปดก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้พวกนั้นมาได้อะไรบ้าง อ่ะ กดตีไป ตีไป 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 อ่ะ หมุน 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 โอเค เอ้ย เมื่อกี้น่าจะเวล up อยู่นะ แปดยัง อ่ะ เวลเก้า เวลเก้าละ โอเค มาเดี๋ยวมาดูของก่อน อันนี้แพ็คนี้ที่มันบอกเวลแปดนะ มันจะมีเขียนว่าเลขสองกับอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้อะไรบ้างนะ อ๋อ มีแพ็คเดียว โอเค กดเปิด อ่า ได้แพ็คสองหนึ่งอัน แล้วก็ได้เพชรอีกหกพันนะ แพ็คสองหนึ่งอัน อ่า นี่แพ็คนี้ เปิดได้เวลสิบสาม อันนี้เปิดได้เวลสิบสาม อ๋อ มันเป็นแบบเปิดไปเรื่อยๆ อันนี้ทำอะไรได้อะ อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะไม่เปิดมั้ง อันนี้ก็ยังไม่เปิด แล้วก็ซากุระได้ตอนเวลสิบ โอเค ช่างมันก่อน ยังไม่มีอะไร อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดตั้งไว้สามดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้ มา ฮินาตะ อัพดาว อัพเป็นหนึ่งดาว โอเค ยังไงเกมมันน่าจะมีกดรีอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อัพไปก่อนได้ อ่ะ อันนี้กดหาด่วนไม่ได้อ่ะ อ๋อ หาด่วนได้แต่ว่าด่านยังไม่เปิด โอเค อันนี้เราใช้เพชรได้ โอเค หา ไม่เป็นไร เอ่อ ผมว่าตัวละครนี้ได้อยู่ เพราะมันเป็นขั้นสีทองอ่ะ ขั้นสีทองน่าจะเล่นได้อยู่ โอเค แล้วก็อัพเวลไป อันนี้ เอ่อ อัพ skill ชิกามารุ อืม ผมว่าตัวสีม่วงเราไม่ต้องอัพก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปอัพตัวสีทองไปเลยแล้วกัน มา อันนี้ อันนี้สุ่มฟรี ได้เศษเทนเทน อ่า อันนี้เป็นตั๋ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ หรือว่าสีแดงวะ สีแดง สีแดงสูงกว่าใช่ไหม เพราะดูจากอย่างนี้แล้วสีแดงคือ อ๋อ นี่เป็นสีส้ม สีส้ม สีแดง แล้วก็เป็นสีทองใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า เดี๋ยวผมขอดูใหม่ เอ่อ แพ็คเติมอยู่ไหนนะ เอ่อ ไม่ใช่แพ็คนี้สิ ไม่ใช่อันนี้สิที่อยากดู เอ่อ อยู่ไหนวะ ที่มันเป็นแพ็คเติมมาตะกี้อะ อันนี้ อันนี้ อ่า อันนี้ น่าจะเป็นตัว อันนี้สีแดง อันนี้สีแดง อันนี้มันเป็นสีทองเนาะ มันเป็นสีทอง มันไม่ใช่สีส้ม เพราะชื่อมันเป็นสีทองอะ แปลว่าระดับในเกมเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ทอง ทองสูงสุด แล้วก็แดง แล้วก็ส้มนั่นเอง เออ ประมาณนั้น อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครต่อ เอ่อ เซอะไรนี่ ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันมีตัวละครทั้งหมดกี่ตัวนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูนี่ก่อน ไม่มีตัวละครใส่เลย เดี๋ยวเราเวลสิบแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เวลสิบเหมือนจะได้ซากุระตัวหนึ่งด้วย อ่ะตีไปก่อน ตีไปก่อน มา ตีไปก่อน ท่าประสาน โป้งเข้าไป โอเค เวลอะไรละ น่าจะยังไม่สิบ ต้องการแค่เวลเดียวอ่ะ เดี๋ยวเวลสิบก่อนจะได้ซากุระมาน่าจะสบายขึ้นหน่อย เพราะตอนนี้ทีมเราลงได้ห้าตัว แต่ว่าเรามีแค่สี่ตัวละครนะ อ่า โอเค สวย เฮ้ยแต่ skill เรายังแรงอยู่ ยังไม่ผ่าน เอ้ย โจจิ ได้โจจิ โอเค อ่ะ โจจิก็โจจิมาก่อน มา อ่า อ๋อ ถ้าท่าประสานใหม่ โอเค ท่าประสานใหม่ อ๋อ โจจิกับชิกามารุ อ่ะ เดี๋ยวขอกดใส่ท่าประสานใหม่ โอเค แล้วก็สลับตำแหน่ง แล้วกด แล้วก็ไปลอง test โอเค มา มาลองดู เดี๋ยวดูท่าประสานใหม่ด้วย เฮ้ย แต่โจจิเลเวลหนึ่งเอาไว้ข้างหน้าน่าจะไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มา รถถังมนุษย์ ชวบเขาให้ โอ้ อันนี้ stun สามตัวเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้มีประโยชน์อยู่นะ stun เนี่ย เพราะปกติอยู่แล้วแหละ ทุกเกมที่มี ซี ซี อ่ะมีประโยชน์หมดนะ skill อ่ะ โอเค ตีไป เวลสิบอย่างเนี้ย เมื่อไหร่ผมจะเวลสิบ อ้าว โอเค เวลสิบละ มา เดี๋ยวเราไป อ่า รับของก่อน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่เป็นตั๋วสุ่ม โอเค แล้วก็เวลสิบแล้ว เดี๋ยวขอเปิดเอาซากุระก่อน ซากุระ สีทอง โอเค อ๋อ แล้วได้ item ด้วย อันนี้ซาสึเกะสิบห้า นารูโตะยี่สิบ โอเค อันนี้ อันนี้สิบสาม อ่า อ๋อ นี่ add เพื่อน เดี๋ยวนะช่างมันก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวละครก่อน อ่า ซากุระ โจจิเนี่ยต้องเอาไว้อยู่ มันต้องเวลสิบสี่หรือเอาโจจิออก ผมว่าเอาโจจิออกดีกว่า เดี๋ยวเราเอาซากุระเข้าแทน เพราะอย่างน้อยซากุระเป็นสีทองนะ ขั้นทองน่าจะเก่งกว่าอยู่ละ อ่ะ มา ผมว่ายังไงมันน่าจะมีอัพดาวเหมือนเกมอื่นแหละ ไอ้พวกตัวนั้นน่าเป็นทรัพยากรมากกว่า โอเค อันนี้เอาไปก่อน ตัวหลักไม่มี อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ เอ่อ แล้วก็ทีม เดี๋ยวดูทีมก่อน ซากุระ ซากุระเป็นธาตุน้ำ ผมอยากรู้ว่าตำแหน่งมันคือตรงไหนว่าตำแหน่งตัวละคร มันน่าจะมีเขียนอะไรแต่ว่าผมแค่อ่านไม่ออกเฉยๆน่าเป็นตรงนี้มั้ง อืม ช่างมันช่างมัน มาเดี๋ยวไปลองดู skill ซากุระก่อนว่าเป็นยังไง กดด่านปุ๊บ เอ่อ โอเค แต่มันเป็นสีทองอ่ะ ยืนหน้าได้อยู่แหละ ไม่มีปัญหาหรอก อ่ะ ลองดู ผมว่าน่าจะเป็น heal แหละ ซากุระ ถ้าไม่ heal ก็เป็น skill ต่อยอ่ะ skill damage อ่ะ เออ เดี๋ยวดูก่อน ตีมา อ่ะ ตีปกติ มารถถังมนุษย์ ปาบ stun หนึ่ง อ่ะ อันพิษ ตัวหลัก ulti เอ้ยเนี่ย ซากุระก็ยังเป็นตัว damage นะ skill ulti ก็เป็นการต่อยเหมือนกันนะ ซากุระ แปลว่ายืนหน้าได้อยู่ มันน่าจะยังไม่ใช่ร่าง heal นะ น่าจะเป็นแบบว่าตัว damage ปกติ โอเค มา อันนี้สิบห้า อ่ะ ด่านสุดท้าย ด่านสุดท้าย ถ้าได้สามดาวเราก็ได้ของรางวัลครบเรียบร้อยของอันนี้ อ่ะ ตีไป ปั๊บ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  เจอกับโอโรจิ อ่า รถถังมนุษย์ โป้งเข้าไป เหมือน skill ประสานโจจิกับ เอ่อ ชิกามารุจะโดนแค่แนวหน้านะ อ่า ประสานฮิว โอเค ชนะชิวๆอยู่นี้ ไม่มีปัญหา โอเค มารับของรางวัลก่อน อ่ะ รับของไม่ได้อีก ไปในเรื่องก่อน อันนี้เป็น quest เอ่อ รายวัน พวกแบบตีได้เงินหรืออะไรพวกนี้มั้ง ยังไม่อยากตีอ่ะพวก กดออกก่อน อ่า skip มี skip อยู่มุมขวา ไม่ตีครับ ไม่ตี เดี๋ยวรางวัลก่อน เอ่อ อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะ หมุนติ้ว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  อ๋อ เป็นกิจกรรม โอเค ทำไมกิจกรรมเข้านานนาน อ่ะ ช่างมันไปก่อน มาเดี๋ยวมาขอรับของรางวัลก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ได้ตัวเพิ่ม โอเค มาเดี๋ยวมาลองสุ่มดูสักหน่อยนะ เอ่อ โอ้โห ไม่มีสุ่มแบบเป็นเพชรด้วย มีแต่สุ่มธรรมดา เอ้ย มีแต่สุ่มแบบใช้นี้ เพชรไม่มีเหรอ อ้อ นี่นี่เพชรซื้อได้ สองหมื่นเจ็ดพันต่อหนึ่งร้อย เรามีอยู่หมื่นสาม เอ่อ เดี๋ยวลองสัก ลอง ลอง ลองสักอันนี้ก่อนสิบครั้งแล้วกัน สักสิบครั้งได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองก่อน หรือเอาหมดเลย ผมว่าเอาหมดเลยน่าจะได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูปั๊บ เกมกาชาเกลือเปล่า ต้องเช็ค เอ้ย สีแดงว่ะ แล้วมันกด ผ้า เอ้ย เอ้ย นี่ซากุระ อันนี้น่าเป็นร่างซับนะ เอ้ย แต่ว่าดูจาก skill เมื่อกี้เป็น skill damage เป็น skill เหมือนต่อยเลยอะ เอ้ย ถือว่าสี สีแดงออกง่ายอยู่ เอ้ย เดี๋ยวลอง ลองเอาให้หมด เอ่อ เอาหมดเลยได้สามแพ็ค โอเค มา จะไป สีแดงเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่มีแดง มีแต่สีทอง อันนี้น่าเป็นเศษนะ น่าจะได้ตัวละครแค่ตัวเดียวนะ เพราะเมื่อกี้พอดูออกอยู่ว่ายังไง เฮ้ย อันนี้ได้แดงตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ทองตัวหนึ่งนะ แล้วก็อีกแปดอันนี้เป็นเศษนะ อ่า อาจารย์อะไรวะ อาซึมะใช่ไหม โอเค แล้วก็ได้กาละ มาอีกสิบครั้ง สีแดง โอ้ได้ทองสองตัวไม่ได้แดงเลย ได้ล็อกลีกับ กับ โอ้โห ล็อกลีซ้ำ เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ มันน่าจะใช้ตัวซ้ำในการอัพได้อยู่ ที่จริงเราขาดทองอีกนิดนึงนะ เราซื้อได้อีกอะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เอ่อ อันนี้เป็นอาหาร อ๋อ นี่ใช้ ต้องใช้ทอง อ่ะ นี่ได้อีกสองร้อย โอเค มาเดี๋ยวไปเอาอีก อีกสักทีดิ อ่า นี่เศษ เอาเศษเก็บไว้ก่อน มา เดี๋ยวมาลองอีกรอบ ขอสีแดงอีกสักรอบ ถ้าได้แดงอีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมว่าเราน่าจะผ่านด่านง่ายเลย อ่า โอเค สวยสวยนี่สวยอยู่ แดงกับทอง โอเค ชื่ออะไรไม่รู้ของทีมอีก เอ่อ ของทีมซาสึเกะนะ ตัวนี้จำไม่ได้ จำ จำชื่อไม่ได้นะ ที่ใช้วิชาน้ำอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าได้ตัวละครมาโอเคอยู่นะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ๋อ มัน มันจัดทีมเปลี่ยนไงไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนอย่างนี้เลยใช่ไหม เอานี่ออก เอาเป็นซากุระแทน แล้วก็ชิกามารุ อ้าว ความสัมพันธ์ตัวละครใช่ไหมนี่ชิกามารุเปลี่ยนเป็นไอตัวนี้ แล้วก็ผมว่าซากุระมันเป็นตัว damage เนาะ แล้วก็ไอตัวเนี้ยเป็น support ผมว่าตัว support เก็บไว้เดี๋ยวซากุระเปลี่ยนดีกว่า เอาอันนี้เข้าแทน แต่ว่าซากุระร่างนี้ก็เป็นร่าง damage นี่หว่า สรุปแล้วไม่น่าจะมี support นะ อันนี้ก็ดูจากสภาพแล้วเป็น skill damage เหมือนกันนะสาย damage อันนี้ก็น่าจะเป็น skill damage ผมว่าตัวที่เป็น sup อิโนะเออรูป skill เหมือนจะเป็น support อยู่นะนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อิโนะไว้นี่อาซึมะไกตัวนี้ไว้หน้า ที่จริงซากุระน่าจะไว้หน้า ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ มาส่วนเลเวลเดี๋ยวเอาไปแค่เลเวลหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราไปลอง test skill ดูก่อนนะว่าเป็นยังไง ขอลอง test ก่อน เอ่อ อันนี้ฟังก์ชันอะไรไม่รู้ ช่างมันไม่อยากดู มาเดี๋ยวเรามาดู skill ก่อน อ๋อ อันนี้ด่านเดิม อ๋อ มันเป็น เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าตีผ่านได้เลย นี่ไง อันนี้เหรอ อันนี้กดตีผ่านได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวขอกด อ่า เอ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ ฟังก์ชันตีผ่านเลยเนี่ย ฟังก์ชัน skip ได้เลยเนี่ย สวยอยู่ แต่ว่าอยากดู skill มา ขอดู skill ก่อน อ่ะ ต่อย ต่อย เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันช้าจัง หรือว่าผมกดไอ้นี่เร็วเกินไปหน่อย เดี๋ยวนะ อ่ะกดคูณสอง ทำไมผมรู้สึกว่ามันอืดจัง ก่อนหน้านี้มันเร็วกว่านี้นะ อ่ามาเดี๋ยวลองดู ulti ก่อน อ่านี่ ulti ตัวหลัก แล้วก็อันนี้ท่าประสานฮิว มาตัวนี้ฟันไปปกติ โอเค มาซากุระ ulti เหยียบหน้าไปทีนึง โอเค อันนี้ skill ประสาน damage มาอาซึมะ อาซึมะก็ skill โดนสองตัวหรือโดนแนวหลังสักอย่าง ไอ้ตัวนี้ skill เหมือนโดนตัวเดียวเลยอะ อืม กดคูณห้าไอ้คูณสิบไปเลยดีกว่า เร็วกว่าเยอะ <laughs> ผมว่าเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะว่ากดคูณสิบเยอะไปนะ มันมันบั๊กนะ น่าจะบั๊กบั๊กหน่อยนะ ประมาณนี้ เอาเป็นว่านั่นแหละ อย่างที่บอกไปนะ กดคูณสิบเกินเร็ว อ่า กดคูณสิบเนี่ย บางทีเกมมันคำนวณไม่ทันนะ <laughs> มันก็จะมีแบบมีบั๊กบั๊กเออเออหน่อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำคูณห้าแหละ ถึงจะโอเคหน่อยนะ อ่า โอเค อันนี้ใส่ไปก่อน อ่า กดอัพไม่ได้ กดอัพไป โอเค อ่า เดี๋ยวเกมนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้าง อ่า ด้วยความที่ว่ามันเราเล่นใหม่เนาะ มันก็จะมีฟังก์ชันอื่นค่อนข้างเยอะมากมายนะ ก็เอาไว้แนะนำประมาณนี้ก่อนละกัน อ่ะ โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ทางขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม